สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง Eat Together กินด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะเสนอเมนูไก่มะนาวนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะไปนำตัวอกไก่นะคะมา แล่ตัวหนังออกไปก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ
มุมกล้องยังอยู่กับเขา ขับรถมาไม่ถึง ขนาดมีอุบัติเหตุตรงแถวหน้า สารสาสน์ ก็ยังมา
เดี๋ยวเมื่อเราหั่นไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไก่ตัวนี้นะคะ ไปต้มนะคะ หรือว่าไปไปลวกน้ำร้อนนะคะ ให้สุกนะคะ เราก็จะตั้งน้ำร้อนนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อให้เนื้อไก่เนี่ยมีรสชาติเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนะคะ หรือถ้าบ้านใดไม่ชอบก็ไม่ไม่ต้องใส่ใบมะกรูดในขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไก่นะคะ ที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปลวกนะคะ แล้วก็ลวกจนกระทั่งไก่สุกนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องลวกนานมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อไก่จะแข็งนะคะ เมื่อเนื้อไก่เราสุกเรียบร้อยทั่วถึงแล้วนะคะ เราก็จะตักมาพักไว้ในจานก่อนนะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำเครื่องสำหรับเตรียมทำ ตัวยำนะคะ ก็จะมีหั่นพริกนะคะ เป็นพริกขี้นกแดงนะคะ หั่นซอยนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ กระเทียมเราก็จะมาหั่นสับๆนะคะ
แดงนะคะ เป็นพริกขี้หนูแดงนะคะมาหั่นซอยค่ะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็
สำหรับพริกนะคะเราสามารถ
ซอย ห้าหกเม็ด
เลือกปรับได้เลยนะคะ
ก็กระเทียม
ว่าเราชอบเผ็ดหรือไม่นะคะ ก็ถ้าชอบเผ็ดก็เพิ่มจำนวนนะคะ ก็กระเทียมเราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะสับให้ละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้ง่ายต่อการรับประทานนะคะ อ่า หั่นพริกแล้วก็กระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำยำพร้อมกันนะคะ อ่า เราก็ใส่พริกกระเทียมไว้ในถ้วยเลยนะคะ หลังจากนั้นก็บีบมะนาวนะคะ มะนาวตัวนี้ใช้ประมาณหนึ่งลูกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชิมรสว่าเราชอบรสเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะใส่รสดีลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวแล้วก็อร่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนไปจนกระทั่งน้ำตาลทรายนะคะ ละลายเรียบร้อยนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะ ชิมแล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ อันนี้เพิ่มน้ำปลาเข้าไปนะคะ อย่าลืมนะคะว่าตัวเนื้อไก่เราจะมีความเค็มนิดๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเค็มมากนะคะ แล้วก็หลังจากที่ปรุงรสเรียบร้อยเราก็ใส่ตัว อันนี้จะเป็นโหระพาซอยนะคะ ซึ่งก็คือสามารถใส่เป็นต้นตั้งโอก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินโหระพานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำสำหรับเอาไปราดตัวไก่ของเรานะ ก็จะเป็นไก่ มะนาวนะคะ เราจะจัดจานนะคะด้วยผักสลัดนะคะ นิดนึง ซึ่งอันนี้ก็คือใช้เป็นผักกะหล่ำปีก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็เอาไก่ลงไปนะ ไก่นี่คือให้สะเด็ดน้ำนะคะ จะได้ไม่เจือจางเวลาเราเรารับประทานนะคะ ค่ะ ก็นำน้ำยำที่เราทำไว้นะคะ มาราดให้ทั่วนะคะ ก็สามารถรับประทานได้แล้วนะคะสำหรับไก่มะนาวนะคะ ถ้า เพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ